ทุกท่านเลยครับ ตอนนี้อยู่กับเกม ROV ทุกคนรู้จักกันนั่นเอง วันนี้เราซึ่งก็จะมาจัดอันดับโหมดปกติ การแข่งขันสุดคลาสสิก แล้วก็จะมาทำอะไรหลายอย่างให้ท่านผู้ชมทุกคนดูนะครับ ทีนี้ เราจะไปเริ่มกับการจัดอันดับเลย ไปดู อะไร เข้าไม่ได้ โอเค แบบทีม
ใจเย็นนะปี 2024 นะ
ก็ใช่ ไม่มีใครเล่นด้วย เออ
ฟ้ารักพ่อ
โอเค โอเค ไปเลย Let's go. นี่มีมันเบาด้วย เอ้ย โบเฮนสกิน <laughs> โรนัลโดเบอร์ 7โรนัลโด โรนัลโด ไปเลย limited เป็นไงล่ะ limited เลยนะ เฮ้ยมีคนเป็นบูแหลกด้วย มีแท้งสองคน มีลูกบูแหลกสอง carry หนึ่ง คือผม แถมเป็น limited อันนั้นมีแท้งสองบูแหลกสองแล้วก็ carry หนึ่ง What the fuck อะไรเนี่ยเลียนแบบเหรอ ไม่เป็นไร ก็ไม่เท่าไหร่
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
เอาวี ไม่ใช่วันนี้
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
อันนี้มันกว้าง อะไรเมื่อกี้
First blood.
แตก
An enemy has been
โอ้ยเน็ตยังกาก
ระวังพุ่มไม้ด้วย
defeated.
มันปิงอ่ะมันบังคับยาก เดี๋ยว
An enemy has been defeated. Double kill.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
You have defeated an enemy.
แตก
Double kill.
อย่างปิงอ่ะ เอ้ยโดนม็อบมาโดนบอทตี
Dragon and Slayer have appeared.
โอ
Executed.
้ เกือบ ตรงนี้จะมีคน
Onslaught.
ก แตกเรียบร้อย
Team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
เฮ้ยดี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 ตรงนี้
Double kill. Dominating.
carry carry เจอ carry carry แตก
Double kill.
โอ้ เฮ้ย ไม่เป็นไร เรื่องแค่นี้ จะไปกลัว เฮ้ยเอ้าลุมนี่หว่าโกงอ่ะลุม
Shut down.
ไม่ได้กากนะแต่เขาลุม ไม่ได้กากนะแต่เขาลุมอ่ะ
Your team has destroyed a tower.
ไม่ได้กากนะไม่ได้กากนะ
Ultimate.
เขาลุมเอง เขาลุมผม ไป เฮ้ยอีกแล้ว เฮ้ยสองสามแตก
Onslaught. You have defeated an enemy. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Double kill.
เราฆ่าตัวนี้ก่อน
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
Super wave เฮ้ย เฮ้ย
An enemy has been defeated. Onslaught. Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Bloodbath. Double kill. Ultimate. Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower.
อ่า
Your team has destroyed a tower.
เออจัดการไป
You have defeated an enemy. Bloodbath. Double kill.
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
คือสักที เรียบร้อย MVP
ปิดประตูดีๆครับ
ยอดบอกแล้วไม่ได้ก็จะโดนรุม สองครั้งไม่นับเกิด ไม่เกิด จะโดนลุม อุ้ยอุ้ย อุ้ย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  ไม่กล้าจะโดนรุม ปาม ก่อน ไม่ โอ้โห40,000 MVP
ไปแวบวับวับไปแวบวับวับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้เพิ่นบอกตื่นเช้ามื้นตาขึ้นมาแม่พาไปเที่ยวหน่อยพะนะโอ๊ยสำหรับกูก็เลยเนาะ
เอาก็ท่านได้หมอได้กินออกมาแม่นเด้อ
MVP
ล็อกคิวแต่
บ๊ายบายสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าใครอยากดู
โอ้ยมันจะได้มาง่ายไหมนะ
เรียนกัน
ไป
ถ้าใครอยากดู EP 2ก็คอมเมนต์มาเลยนะครับใต้
เราเป็นคนเฮียหลาย
ใต้คลิปคอมเมนต์อยู่ใต้คลิปนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งกดแชร์ด้วย
เออบ่ให้มันมีของนั่ง
บ๊ายบาย
แย่ของหยังสินะ